ประวัติคิมเซจอง นักร้องนักแสดงชาวเกาหลีใต้ คิมเซจองเกิดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คิมเซจองมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร มีเลือดกรุ๊ป เอ บี เธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากฮันยัง Women's University เซจองเดบิวต์เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักร้อง เธอใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักร้องจึงเข้ามาประกวดในรายการร้องเพลงชื่อดังของเกาหลี K-pop Star ในซีซั่นสอง แต่การแข่งขันในครั้งนั้น คิมเซจองตกรอบไป แต่เธอก็ไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้ หลังจากนั้นเธอก็เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Survival ของเกาหลีที่มีชื่อว่า Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในปี สองพันสิบหก การแข่งขันครั้งนั้นเธอแสดงความสามารถให้เห็นทั้งร้องเล่นเต้นแรป และส่งผลให้เธอได้รับอันดับที่สองในการแข่งขันรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ได้ร่วมเดบิวต์กับวง ไอ โอ ไอ และหลังจากที่ ไอ โอ ไอ หมดสัญญาลง ค่ายต้นสังกัดของเธอก็คือ Jellyfish Entertainment ก็ได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อว่าคูกูดัน แต่ปัจจุบันนี้คูกูดันก็ได้ยุบวงไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิมเซจองเริ่มมีผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแรก โดยเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง The Sound of Your Heart ในปี สองพันสิบหก หลังจากนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด เธอก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง School สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบเก้า มีผลงานซีรีส์เรื่อง I Wanna Hear Your Song ปี สองพันยี่สิบ มีผลงานซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter และในปี สองพันยี่สิบสอง คิมเซจองก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Business Proposal นัดบอร์ดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน โดยเป็นนักแสดงนำคู่กับอันฮโยซบ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้มีทั้งหมด สิบสอง ตอนจบ ดูซับไทยได้ที่ Netflix นะคะ นั่นก็คือเรื่องราวและประวัติโดยย่อของคิมเซจอง นักแสดงหญิงชาวเกาหลีใต้ที่มีความสามารถและมุ่งมั่นตั้งใจ ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้กับคิมเซจองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ